สวัสดีค่ะ กลับจากเวรวันอาทิตย์นะคะ แวะชมสวนน้อยร้อยพันไม้ มองหันมาแดดแท้ ย้ายต้นไม้หลายหม่องหลายเตื้อ ย่านบ่รอดอยู่ค่ะ บ่คือแถวนี้ฮ่มๆ แต่ว่าฮ่มก็บ่อยากให้มีหม่องหันให้เขียวนะคะ อยากให้เขียว แต่ว่านี่รีบกันย้ายไปย้ายมาอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อ แล้วก็เอามาไว้มุมนั่นมุมนี้ นี่ค่ะ ผักบุ้งเป็นตาใส่มาม่าบ่ หลังจากที่เราซื้อผักบุ้งอยู่ตลาดกินแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอานี่มาปลูกอยู่นี่ค่ะ อันนี้ปลูกใส่ดินเสียบธรรมดานะคะ แต่ตัวนี้เป็นดินนา ดินที่เคยปลูกไอ้ผักกะแยงเนาะค่ะ มีดินนา ก็ที่กะเทน้ำออกอยู่เรื่อยเนาะค่ะ เกิดดีเกิดงามไวค่ะ ทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะคะ ปลูกพร้อมกัน อันนี้มันเป็นต้นอีหยังเหรอค่ะ มันต้นยออยู่บ่ หรือต้นอีหยัง นี่ค่ะ เกิดเองไม่รู้ เอ้ย อันนี้ก็งามค่ะ บ่อยู่สองมื้อ ไปกีฬานะคะ ไปกีฬาอยู่อุดร ก็ไปศึกษาดูงาน กลับมาหน่อไม้หน่อนั่นค่ะ หน่อบักใหญ่ บ่ได้กินละค่ะ เป็นลำแล้ว <laughs> ลำบักใหญ่ แต่ว่าน้องเขาก็เอาหน่อไม้ไล่มาฝากที่เขามาดูแลลุงถาเนาะค่ะ นี่ผักบุ้งที่ปลูกครั้งก่อนนะคะ เอาให้เบิ่งก็จะแตกแบบนี้ละค่ะ พอได้เก็บใส่มาม่าอยู่นะคะ พอได้เก็บใส่มาม่าอยู่ ใบกะเพราก็พอได้เก็บอยู่เด้อค่ะ ถ้ามาเจ็ดกับข้าว แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้เก็บเลย ผักชะอม หลังจากที่เอาถิ่ม ตัดถิ่ม เพราะว่าเฮ็ดคอกหมาตรงนั้นเนาะค่ะ ก็เอามาชำนี่ ชำหลายกิ่งอยู่ค่ะ ติดกิ่งเดียว เพราะว่าลืมรดน้ำนะคะ ติดกิ่งเดียวค่ะ เนี่ย ก็จะได้ต้นขึ้นนี่อยู่ดอก จะบ่เอาออกจากกระถางดอกค่ะ ฮากเพิ่นคือจะยังออกนอกกระถางแล้วก็จะให้ขึ้นนี่แหละค่ะ ให้เฟื้อยขึ้นมากับต้นสะเดานี่แหละ มาทักทายกัน คึดฮอดสวนน้อยร้อยพันไม้ค่ะ ตั้งใจจะมาเก็บมากวาดตรงนี้ให้สะอาดนะคะ นี่ จะเฮ็ดหม่องนี้ให้สะอาด แล้วก็จะมาเบิ่งว่ามีน้ำขังหม่องใดบ่ ที่จะเอาทรายอะเบตมาใส่ หรือก็จะเทจะรินออกเนาะค่ะ คือจั่งซี้นะคะ จะเพิ่มทรายอะเบตเข้าไป หรือจะเทออกนะคะ เทออกบ่ให้มีน้ำขัง เพื่อป้องกันการมียุงลายนะคะ ทิพย์ก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เทออกนะคะ เวลาเข้าสวน ทิพย์ก็จะทาโลชั่นกันยุงกัดค่ะ มีตรงหนึ่งอยู่ที่ขุดเอาต้นไหลไว้นะคะ ใส่กระถาง เป็นกระถางที่บ่มีตัวระบายน้ำนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ จะเอาทรายเบสมาใส่ไว้หลายๆ ค่ะ นี่ อันนี้สิย้ายเข้าไปตั้งไว้ในบ้านนะคะ เอาทรายเบสใส่ นึกว่าจะไม่รอด แต่เขารอดแบบอยู่ในน้ำนะคะ นี่ งามอยู่เด้ ครูทิพย์มักขนาดได้นี่ ยังจะเฮ็ดให้มันย่างเข้าได้ในแถวนี้นะคะ ย่างเข้าไปชมสวนตรงนี้นะคะ อันนี้ถ้าขยันก็จะเอาสีมาทานะคะ เอาสีที่มีนั่นแหละค่ะ ทาบ่ให้เห็นว่าแต่ก่อนเขาเป็นถังอีหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ เตยหอมค่ะ ได้หลายอยู่เด้ ขยายจากซื้อมาก่อนนิดหน่อย ขยายออกไป แล้วก็ลืมไปย้อนว่าคาเฮ็ดบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ กุดตะแคงก็มามีอยู่นี่ ลูกก็ซื้อมาให้อีกนะคะ ก็จะพยายามย้ายออกไป ตัวนี้ก็เอากิ่งชำค่ะ ไอ้พวงแสดอีกพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะ ที่ขึ้นอยู่หลังคาตอนเป็นโรงรถเก่านะคะ ตอนบ่ได้เฮ็ดคอกหมาใส่ อันที่หานี่อันหนึ่งก็คือ หาเผื่อมีเห็ดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะ มันมีน้ำ จะเอาออกค่ะ ต้นมิ้นท์ก็ยังรอดอยู่ ก็จะมีเครือนั่นเครือนี่อยู่นี่ ตอนแรกก็เฮ็ดให้ย่างเข้าได้เนาะค่ะ เพราะมีไม้ระแนงที่รื้อออกมา เอามาเฮ็ดกั้นเป็นสวน อ๋อ ตรงนี้ก็มีน้ำก็จะได้เอาออก ทรายอะเบตครูทิพย์เบิดนะคะ ทรายอะเบตครูทิพย์หมด ก็จะเทออกนะคะ แต่ก่อนบ่งามแม่นบ่ เดี๋ยวนี้สวย แตกสวยค่ะ จะบ่ได้เทแค่นี้นะคะ หลังจากคลิปวิดีโอแล้วครูทิพย์ก็จะยกออกเทเลยค่ะ ให้แห้งเลยนะคะ อันนี้หนัก <laughs> หนักอยู่ เพราะว่าเอามือหนึ่งถือกล่องนะคะ ถือโทรศัพท์ ก็จะเทออกแบบนี้ล่ะค่ะ 5 มื้อเทเทื่อหนึ่ง 3 มื้อเทเทื่อหนึ่ง หรือ 2 วันก็เทออกค่ะ ก็มีทรายอะเบทอยู่ข้างล่างอยู่นะคะ แต่ถ้าพูดถึงนะคะ ถ้าหน้าแล้งอีหลีบ่แม่นหน้าฝน เขาก็จะบ่อมน้ำไว้จั่งซี้ อันนี้น้ำฝนนำนะคะ มันจะดีสำหรับพืชที่เฮาปลูกนะคะ แต่เฮาต้องเอาทรายอะเบทใส่ข้างล่างด้วยค่ะ เพราะว่าพืชนี่ เขาจะได้น้ำ เห็นบ่คะ กล่องที่ครูทิพย์ซื้อกับข้าวมากินก็จะเอามาเป็นถาดรองนะคะ นี่ ถ้าสังเกตดีๆ นี่เห็นบ่นี่ จะมีฮากเขานะคะ ดูดซับอยู่ตรงนี้ เขาก็จะแตกออกมานะคะ อันนี้ออกเต็มเลยค่ะ พรมฤาษีก็ห้อยระย้า มักอยู่เด้ เห็นบ่ พรมฤาษีตัวนี้ของครูทิพย์นะคะ จากเอาขวดสั้น ไอ้ขวดน้ำยาขัดห้องน้ำนะคะ มาเฮ็ด เบิ่งหั้นงามงามค่ะ เพิ่นอัวน้ำ ถ้ามีน้ำเยอะเกินไป สามารถที่จะเปิดจุกตรงนี้ให้น้ำไหลออกได้นะคะ นี่ ให้น้ำหยดออกติ้งติ้งตรงนั้นเลยค่ะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องใช้วิธีหมุนออกนะคะ แต่ตรงนี้เปิดจุกได้นะคะ นี่ ได้ดีเลย เฮ็ดมือเดียวเนาะ ก็จะเอาไว้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะโล่งค่ะ เป็นหยังคือเก็บขวดเบียร์ไว้ล่างนี้นะคะ เอาไว้ค่ะ ความประดับ แบบนี้ นานๆ ทีลูกเข้ามากินเลี้ยงกันอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะเอาขวดเบียร์เรียงลักษณะนี้อ้อมนะคะ แต่ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะอ้อมนะคะ อ้อม อ้อม อ้อมนะคะ ที่จัดสวนหย่อมไว้นี่ก็รื้อออกแล้วค่ะ ยกออกไป ยกออกไป ส่วนตัวนี้ก็คงจะดึงทำลายออกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเฮาบ่อยากให้เขาใหญ่เนาะ เสียดายบ่อยู่สองมื้อ หน่อไม้ใหญ่บ่ได้แกงซ้ำค่ะ แต่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็คือสิเกิดใหม่ แต่ทางนี้เกิดช้านะคะ ทางนั้นเกิดเรียงกัน หน่อนั่นหน่อแล้ว หน่อแล้วหน่ออีกนะคะ เกิด นี่ ใบไม้ที่มากองทับถมตรงนี้ก็เริ่มจะ นาน เปื่อยยุ่ยเด้ค่ะ นี่เป็นยุ่ยๆ และเป็นพืช จะเป็นปุ๋ยแล้วเด้ป่านนี้นะคะ จะเป็นปุ๋ยแล้ว ต้นบักเฟืองตัดออก เพิ่นแตกกิ่งใหม่ค่ะ เก้าอี้เก่าเอาไว้จะตั้งกระถางนะคะ ตรงนี้ก็จะเศรษฐีวินสันเนาะค่ะ ย้ายมาไว้นี่ให้เพิ่นเจริญเติบโตอยู่นี่แหละนะคะ แล้วก็จะเคลียร์ เอาไปปลูกโน่นปลูกนี่ประดับประดาใหม่เนาะ แล้วก็จะให้พวงแสดที่อยู่ตรงนั้นเลื้อย แล้วก็จะย้ายพวงแสดตัวนี้ไปปลูก มื้อนี้ล่ะค่ะ จะย้ายไปปลูกไว้ใต้หม่องคดเหล็ก ที่เป็นพวงแสดระย้าอีกแบบหนึ่งนั่นนะคะ เห็ดสีม่วงของครูทิพย์อยู่ตรงนี้ เน่าแล้ว เน่าแล้วนะคะนี่ เน่าแล้ว เขาเป็นเห็ดอีหยังจังว่างามงาม เป็นไง นี่ ก็จังจะกินได้นี่ งามอีหลีพุ่นนะคะ ออกงามงาม เป็นเห็ดที่กินได้ก็คงจะดีเนาะ เห็ดปวกอันดันเห็นดอกเดียว <laughs> เห็นเห็ดปวกดอกเดียวค่ะ จากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย แต่บักขามป้อมกะโลนเด้ค่ะ บักขามป้อมโลน เพราะว่าฝนตกบางทีละนี่ นี่บักขามป้อม นี่บักขามป้อม นี่ แต่เสียดายเนาะ แต่เสียดายนี่ โลน โอ้ย เสียดาย ถ้าใหญ่แก่แล้วก็จะนะ ตัวนี้ก็จะให้เพิ่นทับถมกันอยู่นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยนะคะ กล้วยก็จะได้เกิดขึ้นงาม เดี๋ยวก็จะมาดึงกิ่งกล้วย กล้วยนี่ออกนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งอันนี้ก่อน ซื่นบ่ เอาเฟื่องฟ้า กิ่งเฟื่องฟ้ามาย้ายเอาไว้นี่ เพิ่นกำลังแตกใบใหม่เนาะค่ะ ก็จะซื่นอยู่ตัว แล้วเบิ่งติละ ผู้ที่บ่ได้เว้าเอาเด้ เบิ่งติ บักขามป้อม แต่ว่าซ้ำนี่ก็กินได้อยู่นะ ถ้าจะเก็บไปกิน แต่ในตู้เย็นครูทิพย์ก็มี กินบ่ทันแต่ปีกายนี่ค่ะ เก็บไป กินได้อยู่เด้นี่ กินได้อยู่ถ้าจะกิน แม้กระทั่งบักอันนี้นะคะ เอาไปตำเนาะ บักย่อนี่เนาะ บักย่อตำกะแซ่บเด้นี่ บักย่อนี่ โอ้ย เบิ่งติละ แต่เสียดายเนาะ หักออกเป็นพั่วเป็นพวงออกมา โอ้ย เสียดายคัก ถือไปนำก่อนนะ ถือไปนำก่อน ลมฝนตกนะคะ บ่แม่นว่าเอาได้พัวน่ะ แต่เสียดาย แต่เสียดายคัก บักขามป้อม ต้นอยู่ไสติ กะหม่องนี่เด้ นี่เด้ค่ะ แคมต้นบักยมนี่ล่ะขึ้นไป นี่ นี่ค่ะ นี่ละต้นบักขามป้อม ทิพย์อยากมีที่กว้างๆ นี่ค่ะ ต้นนี้จังก็เป็นพุ่มงามเด้นี่ ไทร ต้นไทร อุ้ย เบิ่งเห็ดดอกนี้ติละ แฮงงามเนาะ มันน่าจะกินได้เนาะ คือสิคักแน่ อุ้ย แต่อ่อนซ้อน อยากให้เป็นเห็ดกินได้เด้ จังซี่ก็เป็นเห็ดตายเบื่อซ้ำ เป็นเห็ดตายเบื่อ ตายเบื่อ กินบ่ได้ กินบ่ได้ กิน ขนาดบักนัดจังซี่นะ ครูทิพย์ซื้อมากินก็เอาไว้จังซี่เด้ ก็เกิดเด้ค่ะ เป็นบักนัดน้อยๆ นี่นะ นี่ ขยาย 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 เนี่ย เป็นต้นอะไรก็จะไม่รู้นะคะ บักสละบ่หรือสิเป็นอินทผลัม ทผลัมก็บ่ฮู้ค่ะ มีอิหยังครูทิพย์ก็เอามาปลูกมาหว่านไว้นี่ค่ะ เอามาแต่ไปกีฬาเนี่ย ยังอยู่ในกระเป๋าพุ่น <laughs> กระเป๋าจะมันเละอยู่ อันไหนซื้ออินทผลัมกินแซ่บแซ่บ ถืกเลขสามโตหน้านะคะ หมู่เพิ่นก็เลยว่าซื้อเลี้ยงแหน่ว่าซั่น โลละ 300 ซื้อเลี้ยงหมู่เพื่อให้ได้บุญเนาะค่ะ บ่ได้ไปวัดไปวา อันโลละ 300 นั่น 3 โลกว่า เพิ่นว่า 900 ครูทิพย์ว่าเอาตื่มอีกแหน่ อีกโลหนึ่งนั่น 1,000 ซะว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ได้ แต่เพิ่นจับแถมครูทิพย์แล้วเพิ่นก็ยังเอา 900 คือเก่า <laughs> แถมเกือบเป็นโล บ่ได้เว้าเอาเด้อค่ะ บ่ได้เว้าเอาเด้อค่ะนี่ เบิ่งทีละใหญ่ไวบ่ ใหญ่ไวบ่ เบิ่งแน่ละเป็นหน่อแล้วนี่ โอ้ เป็นลำยาวแล้วนี่ นี่ หน่อไม้หน่อที่ครูทิพย์ทวงกันเด้อค่ะนี่ แต่ว่าถ้าแม่นครูทิพย์อยู่อาทิตย์ก็เบิ่งหันเนาะ สองสามมื้อครูทิพย์ก็จะเอาไปต้มไว้ เพราะว่าตัวนี้ก็กำลังขึ้นอีกแล้วนะคะ นี่กำลังขึ้น ปุ๊บปุ๊ปุ๊บปุ๊อยู่ อ่อนซ้อน ปีกายข้างนี้บ่ค่อยเกิด ข้างพุ้นเกิดดีดี ปีนี้ข้างนี้เกิดค่ะ อ่อนซ้อน ปลูกข่านี่บ่ค่อยได้กิน แต่ว่าบ่ตาย แต่ปลูกตะไคร้ตายเอา ตายเอาค่ะ อันนี้บ่ต้องปลูกก็เกิดเองนี่ สิเป็นบักหยังคะนี่ เป็นบักนาว เป็นบักส้มโออยู่บ่ อันนี้มันอีหยัง บักข้อบ่คะ หรือว่าบักกะท้อน อันนี้ผักติ้วละนี่ ผักติ้ว ตั้งใจเอามาปลูกอยู่ อาทิตย์เบิ่งหันลืมถ่ายให้เบิ่งเด้อ ผักกระโดน อุ้ย แบบงามเฮ็ดอ้วตัว เพราะว่าครูทิพย์ตัดกิ่งมันออกเนาะ มันแตกอยู่นี่ นี่เพิ่นพุ้น เพิ่นแก่แล้วค่ะ เพิ่นแก่แล้ว เดี๋ยวจะมาตัดออกอีก ให้เพิ่นเป็น แต่อันนี้มันบักต้องกับบักข้อค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ฮู้ค่ะ จะเป็นต้นอีหยัง ปล่อยให้เกิดไปจั่งซี้แล้วเนาะ ป่ากลางเมือง เผื่ออนาคตจะดีสำหรับลูกหลาน แต่ถ้าสูงก็จั่งสิศีลสิตัดออก กระทกรก กระทกเล็กนะ เต็มละค่ะ ต้นพร้าวก็สิได้เอาออกค่ะ คันซั้นก็ต้องเดินไฟแบบให้เป็นไฟติดไปกับหัวหรือใต้ดินนะคะ มีเงินก่อน ตอนนี้ อุ้ย จะแม่นบ่เงิน I want to go to America.
ตั้งใจอยากไปอยู่กับแฟนอยู่อเมริกาแฮงๆ ค่ะ เว้าอังกฤษก็บ่เก่งดอก พอเว้าได้ เพิ่นก็อยากให้ไปจนเพิ่นเครียด <laughs> เพิ่นเครียดว่าเจ้าบ่อยากไปบ่ เจ้าคือหาสร้างแต่บ้านสร้างแต่หนี้ว่าซั่น เอ้า เฮาก็มีลูกเนาะ เฮาก็อยากเฮ็ดให้ลูกเฮาซะก่อน บางถ้าเพิ่นพาเฮาไปได้ก็ไป สิลาออกโลด แต่ว่าลาจั่งใดล่ะคะ ลาแล้วก็บ่จบนี้นะคะ ขอให้คุณเข้าใจ อยากไปแฮงๆ ค่ะ ถ้าไปได้ I want to live in America with you. <laughs> อยากไปอยู่นำอยู่ ไผเว้าอังกฤษเก่งก็เว้าซอยแหน่เด้อว่าครูทิพย์อยากไปอยู่ แต่ประเพณีเฮา ลูกเต้าเฮาก็ต้องดูแลจนตายจากกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปจากลูกก็ต้องให้ลูกได้มีหม่องอยู่ดีๆ แม่นบ่คะ ค่ะ สุขสำบายดีทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะ พาเขามาเยี่ยมสวนหน่อย สิมาทำความสะอาดเด้นี่ มาปัดมากวาดนะคะ แล้วก็มาคว่ำกระถอกกระถางที่มีน้ำ กำจัดยุงลายเนาะค่ะ เห็นบักขามป้อมแต่เสียดายอ่อนซ้อน ฝาดๆ ส้มๆ แน่ก็สิเก็บไปเด้อค่ะนี่ นี่ ขนาดบ่ค่อยจะเก็บเอายังได้เต็มอุ้งมือ สุขสำบายดี มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ Miss you so much.